สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัญชยาเงินใหญ่ เลขที่2เครื่องมือวัดอุตสาหกรรมค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง SCR SCR เป็นอุปกรณ์ของ Solid State เป็นอุปกรณ์จำพวกไทริสเตอร์ มีโครงสร้างของสารกึ่งตัวนำต่อชนกัน ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดปิดวงจรทางอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ข้อดีของอุปกรณ์นี้คือไม่มีการเคลื่อนของหน้าสัมผัส เพราะเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำ จึงทำให้ไม่เกิดประกายไฟที่หน้าสัมผัส ส่งผลให้มีความปลอดภัยสูงในงานอุตสาหกรรม จะได้ยินในชื่อของ SCR Power Controller SCR Power Regulator มีหน้าที่ในการควบคุม การจ่ายกระแสไฟฟ้า โดยส่วนใหญ่มักนำไปใช้ในการควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าสำหรับงานโหลดฮีเตอร์ที่มีกระแสสูงๆ นอกจากนั้นยังไปใช้ในงานด้านการควบคุมเตาหลอมที่ใช้ความร้อนสูงๆ เทอร์โมสตัท Temperature Controller มอเตอร์ โครงสร้างของ SCR SCR เป็นสารกึ่งตัวนำจำพวกไทริสเตอร์ มีโครงสร้างภายในประกอบด้วยสารกึ่งตัวนำชนิด P และชนิด N ต่อชนกันทั้งหมด 4 ตอน เป็นสารชนิด P 2 ตอน และสารชนิด N 2 ตอน โดยเรียงสลับกันมีขาต่อออกมาใช้งาน 3 ขา คือขาแอโนด ขาแคโทด และขาเกต หลักการทำงานของ SCR หลักการทำงานของ SCR จะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ปิดเปิดไฟ สภาวะการทำงานของ SCR จึงสามารถแบ่งได้ 2 สภาวะ คือ สภาวะนำกระแสเรียกว่า on และสภาวะหยุดนำกระแสเรียกว่า off เมื่อมีแรงดันตกคร่อมระหว่างขั้วแอโนดและคาโทด โดยให้ขั้วแอโนดและคาโทดเป็นไฟลบ รอยต่อ J1 และ J3 จะถูกไบแอสตาม ส่วน J2 จะถูกไบแอสย้อน ถ้าแรงดันที่ตกคร่อม SCR เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงแรงดันหนึ่งที่เรียกว่าแรงดันพังทะลุ ตรงรอยต่อ J2 จะเกิดเบรกเกอร์ โอเวอร์ จะทำให้กระแสไหลผ่านจากขั้วแอโนดที่มาแคโทด การทำงานในช่วงนี้จะเป็นเหมือนสวิตช์ปิดหรือสภาวะหยุดนำกระแส หากจะให้ SCR อยู่ในสภาวะนำกระแสให้ป้อนกระแสเข้าที่ขั้วเกต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ